เสียงปืนเล็ก 7 นัดที่ดังสนั่นกึกก้องฉีกกระชากความเงียบสงัดของรัตติกาล ณ แนวรบเขาพระวิหาร เมื่อคืนวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมา มันไม่ใช่เพียงแค่เสียงของการซ้อมรบ หรือการยั่วยุธรรมดาอย่างที่เคยเป็น แต่มันคือสัญญาณมรณะที่กำลังกรีดร้องบอกให้โลกรู้ว่า ระบอบการปกครองของเพื่อนบ้านเรากำลังดิ้นรนอย่างสิ้นหวัง และใกล้จะถึงจุดแตกหักเต็มที นี่ไม่ใช่สถานการณ์ชายแดนปกติที่คุณจะเลื่อนผ่านได้ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความพินาศที่กำลังกัดกินกัมพูชาจากภายในจนแทบไม่เหลือชิ้นดี ในขณะที่นักรบผู้กล้าของทัพไทยเรายืนหยัดรักษาอธิปไตย ด้วยสายตาที่แข็งแกร่งและนิ่งสงบดั่งภูผา ฝั่งตรงข้ามกลับเต็มไปด้วยความโกลาหล ความหวาดกลัว และความบ้าคลั่งที่ควบคุมไม่อยู่ คำถามสำคัญที่ต้องกระแทกใจทุกคนในตอนนี้คือ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมผู้นำสูงสุดอย่างฮุนเซนถึงต้องหน้ามืดตามัวถึงขั้นยอมกรีดเลือดเฉือนเนื้อ สั่งขายเกาะสวรรค์ซึ่งเป็นสมบัติของชาติเพื่อแลกกับเศษเงินมาต่อลมหายใจ ทำไมมหาอำนาจทางเศรษฐกิจและนักลงทุนต่างชาติถึงพร้อมใจกันหอบเงินแสนล้านหนีตาย ย้ายฐานการผลิตออกจากดินแดนที่ไร้ซึ่งอนาคตและความมั่นคง และเบื้องหลังเสียงปืนปริศนาที่พยายามจะจุดชนวนสงครามให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง แท้จริงแล้วคือแผนการสกปรกเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากความล้มเหลวใช่หรือไม่ วันนี้ความจริงอันดำมืดทั้งหมดจะถูกกระชากหน้ากากออกมาตีแผ่ให้เห็นกันชัดๆ ว่าใครกันแน่ที่เป็นของจริง และใครที่กำลังจะล่มสลายไปต่อหน้าต่อตา มาร่วมเกาะติดสถานการณ์ที่เดือดระอุที่สุด เมื่อความอดทนของทัพไทยมีขีดจำกัด และจุดจบของความอวดดีอาจมาถึงเร็วกว่าที่คิด เตรียมรับรู้ความจริงที่สื่อเขมรปิดปากเงียบ และไม่กล้าบอกคุณ นี่คือวินาทีประวัติศาสตร์ที่คุณห้ามกระพริบตาเด็ดขาด เพราะทุกการเคลื่อนไหวมีค่าเท่ากับศักดิ์ศรีของชาติไทย มาเจาะลึกถึงจุดเดือดแรกที่กำลังร้อนระอุจนประหลอดแทบแตกกับสถานการณ์ล่าสุดบริเวณแนวรบปราสาทเขาพระวิหาร พื้นที่ยุทธศาสตร์ที่เปราะบางที่สุด และพร้อมจะปะทุเป็นสงครามได้ทุกวินาที รายงานด่วนที่สุดจากพื้นที่ระบุชัดเจนว่าเมื่อคืนวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมา ความพยายามที่จะรักษาความสงบตามแนวชายแดนต้องพังทลายลงไทม์ไลน์ความตึงเครียดเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 23 นาฬิกา 45 นาทีท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าเขา เสียงปืนเล็กชุดแรกดังขึ้น 2 นัด ตามมาด้วยอีก 3 นัด รวมเป็น 5 นัดที่แหวกความมืดออกมา และความบ้าคลั่งยังไม่จบลงเพียงเท่านั้น เมื่อเวลา 12 นาฬิกา 13 นาทีของวันรุ่งขึ้น เสียงปืนปริศนาอีก 2 นัด ก็ดังขึ้นซ้ำเติมสถานการณ์ รวมเบ็ดเสร็จเป็น 7 นัดที่ถูกส่งออกมาจากปากกระบอกปืนของฝ่ายตรงข้าม พุ่งเป้ามายังทิศทางที่ตั้งของฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดน ฝั่งไทยอย่างจงใจ นัยยะสำคัญของเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่การยิงปืนขึ้นฟ้าเล่นๆ แต่มันคือการวัดใจและเช็คระยะการยิงในระยะประชิดแบบหายใจรดต้นคอ หากวิเคราะห์จากภูมิประเทศจริงในปัจจุบัน ฐานที่มั่นของทหารไทยและแนวบังเกอร์ของกัมพูชาในจุดนี้อยู่ใกล้กันจนน่าตกใจ ระยะห่างเพียงแค่ไม่ถึง 100 เมตร หรือในบางจุดยุทธศาสตร์อาจจะชิดกันเพียงแค่ 50 เมตรเท่านั้น เรียกว่าแทบจะมองเห็นแววตากันได้เลย การยิงออกมาในลักษณะนี้นักการทหารมองได้ 2 มุม คือ 1 เป็นความจงใจยั่วยุเพื่อดูปฏิกิริยาตอบโต้ของทัพไทยว่าเราจะหลุดหรือนิ่ง หรือ 2 ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงมาก คือสภาพความไร้วินัยของทหารแนวหน้ากัมพูชา ที่อาจจะเกิดจากการเมามายขาดสติ หรือความเครียดสะสมอย่างหนัก จากการที่ฝ่ายไทยเราเริ่มรุกคืบ เข้าทำการทุบทำลายฐานที่มั่นเก่า และสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำในพื้นที่ทำให้พวกเขาอยู่ไม่เป็นสุข นอนไม่หลับ และเกิดความหวาดระแวงตลอดเวลาว่าไทยจะบุกเมื่อไหร่ ทหารกัมพูชาในพื้นที่นี้พยายามแสดงท่าทีสอดแนม มายืนจ้องมองการทำงานของเจ้าหน้าที่ไทยอยู่ตลอดเวลา เหมือนคนเสียขวัญที่กลัวว่าป้อมปราการที่พวกเขาภูมิใจนักหนาอย่างห้วยตามาเรียหรือช่องอานม้า จะถูกทัพไทยตีแต่พ่ายยับเยินเหมือนรอบที่ 2 ที่ผ่านมา แม้พวกเขาจะมั่นใจในแนวป้องกันประตูเหล็ก หรือบริเวณผามอีแดง แต่หารู้ไม่ว่าทุกพิกัดและทุกการเคลื่อนไหว อยู่ในสายตาและการล็อกเป้าของทัพไทยไว้หมดแล้ว เสียงปืน 7 นัดนั้นไม่ได้ทำให้ทหารไทยหวั่นเกรง แต่มันกลับตอกย้ำให้เห็นว่า ฝ่ายที่กำลังสั่นกลัวและต้องใช้อาวุธข่มขวัญตัวเอง คือฝ่ายกัมพูชาต่างหาก ยิ่งไปกว่าเสียงปืนที่ดังสนั่น คือเสียงแห่งความหวาดกลัวที่กำลังกัดกินจิตใจของชาวกัมพูชาอย่างรุนแรงและลุกลามเร็วยิ่งกว่าไฟลามทุ่ง ล่าสุดเกิดกระแสคลิปไวรัลที่สะท้อนความล่มสลายทางจิตวิทยาอย่างหนัก ในพื้นที่จังหวัดอุดรมีชัย ซึ่งอยู่ติดกับจังหวัดศรีสะเกษของไทยเรา ภาพเหตุการณ์ความโกลาหลในช่วงกลางดึกที่ผ่านมา เมื่อชาวกัมพูชาจำนวนมหาศาลต่างพากันหอบลูกจูงหลาน ขนข้าวของสัมภาระ เพื่ออพยพหนีตายออกจากหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ใกล้กับเทือกเขาพนมดงรัก ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว ฝั่งไทยเรายังไม่ได้มีการเปิดฉากโจมตีรุนแรงใด ๆ เลยแม้แต่น้อย ปรากฏการณ์นี้คือนิยามของคำว่ากระต่ายตื่นตูมในระดับชาติ มันเกิดจากการกุเรื่องและปล่อยข่าวลือกันเองในหมู่ชาวบ้าน จนเกิดเป็นอุปทานหมู่ที่ควบคุมไม่ได้ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นความจริงที่น่าตกใจว่าประชาชนชาวเขมรหมดสิ้นความเชื่อถือและความมั่นใจในตัวผู้นำอย่างฮุนเซนไปแล้วอย่างสิ้นเชิง พวกเขารู้ดีว่าหากเกิดสงครามขึ้นจริง รัฐบาลชุดนี้จะไม่สามารถคุ้มครองชีวิตพวกเขาได้ จึงเลือกที่จะเชื่อข่าวลือและหนีเอาตัวรอดไว้ก่อน นี่คือความเปราะบางทางสังคมที่น่าสมเพชซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับสถานการณ์ฝั่งไทย ในขณะที่ฝั่งเขมรกำลังวิ่งหนีความกลัวที่สร้างขึ้นเอง กองทัพไทยเรากลับสามารถสถาปนาความมั่นคงในพื้นที่ยึดครองได้อย่างเบ็ดเสร็จและแข็งแกร่งเกือบ 100% ไม่ว่าจะเป็นฐานภูมะเขือ เนิน 350 หรือช่องอานม้า เราควบคุมสถานการณ์ได้เบ็ดเสร็จ จนสามารถพัฒนาพื้นที่ยุทธศาสตร์เหล่านี้ ให้กลายเป็นจุดที่ปลอดภัยและมั่นคงดั่งหินผา ความแตกต่างนี้ชี้ชัดว่าศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของกัมพูชาในเวลานี้จึงไม่ใช่กองทัพไทย แต่คือความหวาดระแวงภายในจิตใจของพวกเขาเองที่กำลังกัดกินความเชื่อมั่นจนพังทลาย ลงจากภายใน
The Thai bunker on the left shows meticulous use of reinforced sandbags, while the Cambodian position opposite relies on thinning timber and packed earth.
โดยที่เราแทบไม่ต้องออกแรงทำ อะไรเลยด้วยซ้ำ เมื่อหันมาดูสมรภูมิทางการ ทูต ก็ต้องบอกว่ามีสภาพย่ำแย่และถึงทางตันไม่ต่างอะไรกับสถานการณ์ตามแนวชายแดน ความพยายามล่าสุดในการเจรจาภายใต้กรอบคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC ต้องพังครืนลงไม่เป็นท่า กลายเป็นความล้มเหลวที่ซ้ำเติมรอยร้าวให้ลึกยิ่งกว่าเดิม ฝ่ายกัมพูชายังคงดื้อดึงและเล่นแง่ โดยปฏิเสธที่จะลงนามในบันทึกข้อตกลงร่วมกันอย่างไม่มีกำหนด ซึ่งถือเป็นการตบหน้าความพยายามในการสร้างสันติภาพอย่างจัง
Northern route is heavily fortified.
สาเหตุหลักที่ทำให้วงเจรจา
Push
ต้องแตกหักก็มาจากข้ออ้างเดิมๆ
south here.
ที่ฝ่ายเขมรพยายามยกเมฆขึ้นมากล่าวหาว่าไทยเราลุกล้ำยึดดินแดน ทั้งที่ความจริงอันประจักษ์ชัดคือ พื้นที่พิพาทต่างๆ ล้วนอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ การที่เขมรไม่ยอมรับความจริงและพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริงเช่นนี้ ยิ่งทำให้สถานการณ์การทูตดำดิ่งลงสู่จุดเยือกแข็ง เมื่อการเจรจาบนโต๊ะไร้ผล กองทัพภาคที่ 1 ของไทยเราจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากประกาศจุดยืนที่แข็งกร้าวและเด็ดขาดที่สุด คือการตรึงกำลังรักษาพื้นที่และอธิปไตยแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน จะไม่มีการถอยแม้แต่ก้าวเดียว เพื่อประนีประนอมให้กับผู้ที่ไม่ให้เกียรติกัน โดยเฉพาะในพื้นที่เปราะบางอย่างบ้านหนองจันและบ้านหนองย่าแก้วในจังหวัดสระแก้ว ซึ่งผู้นำชุมชนในพื้นที่ต่างยืนยันตรงกันว่า ฝ่ายกัมพูชาดูเหมือนจะไม่ยอมลดราวาศอก และยังคงมีพฤติกรรมยั่วยุแอบแฝงอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมีการตรวจพบการขุดร่องคูเลตเป็นแนวยาวขนานไปกับถนนชายแดน ซึ่งเป็นยุทธวิธีทางการทหารที่ไม่น่าไว้วางใจ ทางเราจึงต้องยกระดับการเฝ้าระวังขั้นสูงสุด เพราะหากฝ่ายนั้นคิดสั้นที่จะเปิดฉากปะทะรอบที่ 3 ขึ้นมาจริง ๆ ไม่ว่าจะเวลาไหน เราก็มีความพร้อมเกินร้อยที่จะปกป้องทุกตารางนิ้วของแผ่นดินแม่ และบทเรียนครั้งต่อไปอาจจะเจ็บปวดยิ่งกว่าเดิมสำหรับผู้ที่กล้าลองดี แต่สิ่งที่เปรียบเสมือนระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่กำลังจะระเบิดใส่ระบอบฮุนเซนจนแหลกละเอียด ยิ่งกว่ากระสุนปืนใหญ่หรือความขัดแย้งทางทหาร ก็คือภาวะเศรษฐกิจพังพินาศที่กำลังฉุดรั้งกัมพูชาลงสู่เหวแห่งความล่มจม ล่าสุดมีสัญญาณอันตรายระดับวิกฤต เมื่อภาคเอกชนยักษ์ใหญ่ของไทยที่เคยหอบเงินไปลงทุนในกัมพูชา ด้วยเม็ดเงินมหาศาลกว่า 1.5 แสนล้านบาท เริ่มหมดความอดทน และต่างพากันส่ายหัวด้วยความเอื่อมระอา มีรายงานที่น่าเชื่อถือว่าหลายบริษัทกำลังวางแผนเตรียมย้ายฐานการผลิตหนีตายออกจากกัมพูชาอย่างเร่งด่วน เพราะความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจในตอนนี้ดำดิ่งลงจนถึงจุดต่ำสุดอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ตัวเลขความเสียหายนั้นน่าตกใจจนแทบไม่น่าเชื่อ จากการประเมินสถานการณ์หากมีการปิดด่านพรมแดนตลอดทั้งปี ผลกระทบที่จะตีกลับไปกระแทกหน้ากัมพูชาจะมีมูลค่าความเสียหายสูงถึงวันละ 500 ล้านบาท และเมื่อคำนวณออกมาเป็นรายเดือน ตัวเลขจะพุ่งทะยานไปแตะที่ 15,000 ล้านบาทเลยทีเดียว นี่คือเม็ดเงินมหาศาลที่กัมพูชาต้องสูญเสียไปฟรีๆ จากนโยบายที่ผิดพลาด และการบริหารงานที่ล้มเหลวของผู้นำตนเอง การที่นักลงทุนไทยเริ่มลังเลและเตรียมถอนสมอหนีเช่นนี้ คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ตอกย้ำว่ากัมพูชากำลังถังแตก และไร้ซึ่งเสถียรภาพอย่างสิ้นเชิง เมื่อท่อน้ำเลี้ยงทางเศรษฐกิจถูกตัดขาด และนักลงทุนต่างชาติเริ่มมองเห็นแล้วว่า ดินแดนแห่งนี้ไม่มีอนาคต ไม่มีความปลอดภัย และพร้อมที่จะเกิดจลาจลได้ทุกเมื่อ การตัดสินใจย้ายฐานการผลิตจึงเป็นทางออกเดียวที่จะรักษาชีวิตของธุรกิจเอาไว้ได้ สถานการณ์นี้เปรียบเสมือนการฆ่าตัวตายทางอ้อมของรัฐบาลฮุนเซน เพราะเมื่อไม่มีเงินหมุนเวียน ไม่มีงานให้ประชาชนทำ และไม่มีรายได้เข้าประเทศ สุดท้ายแล้วความอดอยากยากจนจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ประชาชนลุกฮือขึ้นมา และนั่นอาจจะเป็นจุดจบที่น่าเวทนาที่สุดของผู้นำที่หลงระเริงในอำนาจจนลืมดูเงาตัวเอง ความล้มเหลวทางเศรษฐกิจที่กัดกินจนถึงกระดูกดำ บีบคั้นให้รัฐบาลพนมเปญต้องงัดไม้ตายสุดท้ายที่น่ารังเกียจที่สุดออกมาใช้ นั่นคือการขายสมบัติชาติกิน เพื่อยื้อชีวิตของระบอบเผด็จการ ข่าวลือที่สะพัดไปทั่วโลกโซเชียลและกำลังสั่นคลอนเก้าอี้ของฮุนเซนอย่างรุนแรงในขณะนี้ คือกรณีอื้อฉาวเกี่ยวกับการขายเกาะสวรรค์สองแห่งในจังหวัดซีนูวิลและจังหวัดกำปอด ให้กับกลุ่มทุนต่างชาติ เพื่อแลกกับเศษเงินมาหมุนเวียนในระบบที่กำลังจะล้มละลาย แม้ทางสภาเพื่อการพัฒนากัมพูชาหรือ CDC จะรีบออกมาแถลงการปฏิเสธข่าวลือนี้อย่างร้อนรนจนลิ้นแทบจะพันกัน แต่ปฏิกิริยาที่ดูมีพิรุธและคำแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้น กลับยิ่งเป็นการราดน้ำมันลงบนกองไฟแห่งความสงสัยให้ลุกโชนยิ่งขึ้นไปอีก ข้ออ้างที่ถูกหยิบยกขึ้นมาแก้ต่างว่าเป็นเพียงการปล่อยเช่าเพื่อการพัฒนาและส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั้น ฟังดูเบาหวิวและไร้น้ำหนักอย่างสิ้นเชิง เพราะไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดสัญญาที่ชัดเจน ไม่มีการระบุระยะเวลาการเช่าที่แน่นอน และไม่มีความโปร่งใสใดๆทั้งสิ้น พฤติกรรมลับๆล่อๆแบบนี้มันส่อเจตนาชัดเจนว่า นี่ไม่ใช่การพัฒนาประเทศเพื่อประชาชน แต่เป็นกระบวนการฟอกขาว เพื่อนำทรัพยากรของชาติไปประเคนให้นายทุนต่างชาติ แลกกับผลประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้อง การกระทำเช่นนี้ไม่ต่างอะไรกับพฤติกรรมขายชาติหรือขายแผ่นดินกิน ซึ่งเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้สำหรับประชาชนเจ้าของประเทศ ภาพลักษณ์ของผู้นำที่เคยพยายามสร้างภาพว่าเป็นผู้กอบกู้และแข็งแกร่ง ตอนนี้กลับกลายสภาพเป็นเพียงคนสิ้นไร้ไม้ตอก ที่ต้องยอมขายเกาะ ขายทะเล และขายศักดิ์ศรี เพื่อแลกกับเงินประทังชีวิตไปวันๆ ความจริงอันโหดร้ายนี้กำลังกัดเซาะศรัทธาของชาวเขมรที่มีต่อรัฐบาลฮุนเซนจนไม่เหลือชิ้นดี และเมื่อความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยออกมาอย่างหมดเปลือก วันนั้นประชาชนกัมพูชาอาจจะเป็นผู้ตัดสินเองว่า ผู้นำที่เอาแต่ขายสมบัติของบรรพบุรุษเช่นนี้ สมควรที่จะมีที่ยืนอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ต่อไปหรือไม่ หรือสมควรจะถูกจารึกไว้ในฐานะทรราชที่ทำลายชาติด้วยมือของตัวเอง ไม่ได้มีเพียงแค่ปัญหาบนบกเท่านั้นที่สร้างความปวดหัวให้กับเพื่อนบ้านจอมหาเรื่อง เพราะสมรภูมิกลางทะเลก็กำลังเดือดระอุไม่แพ้กัน กับกรณีพิพาทเรื่องเขื่อนดักตะกอนและเกาะเทียม ที่กัมพูชาแอบลักไก่สร้างขึ้นอย่างเงียบๆในน่านน้ำจังหวัดตราด ซึ่งล่าสุดกองทัพเรือไทยได้ออกมาประกาศจุดยืนที่ชัดเจนและเด็ดขาดที่สุด ชนิดที่ทำเอาฝั่งโน้นถึงกับหน้าหงาย โดยยืนยันเสียงแข็งว่าไม่ยอมรับโดยเด็ดขาด และจะไม่ยอมให้สิ่งปลูกสร้างจอมปลอมเหล่านี้มาใช้เป็นข้ออ้างในการลากเส้นเขตแดนทางทะเล หรือรุกล้ำอธิปไตยของไทยแม้แต่นิ้วเดียว ตามกฎหมายทะเลสากล หรือ UNCLOS ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าเกาะที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือสิ่งปลูกสร้างใดๆที่ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่สามารถนำมาใช้อ้างสิทธิ์เป็นอาณาเขตทางทะเล หรือสร้างเขตเศรษฐกิจจำเพาะได้ ดังนั้นความพยายามของกัมพูชาที่จะใช้แท็กติกสกปรกด้วยการถมทะเลเพื่อสร้างเกาะเทียม แล้วมาตู่เอาว่าเป็นดินแดนของตนเพื่อขยายอาณาเขตนั้นเป็นเรื่องที่ฝันเฟื่อง และเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติ ท่าทีที่แข็งกร้าวของกองทัพไทยในครั้งนี้ เป็นการส่งสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดไปยังพนมเปญว่า อย่าได้คิดจะมาเล่นตลกกับน่านน้ำไทย เพราะเรามีความชอบธรรมเต็มร้อยตามกฎหมายโลก และหากยังดื้อดึงที่จะละเมิดกติกาต่อไป เราก็พร้อมที่จะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดในการจัดระเบียบพื้นที่ทางทะเลให้ถูกต้อง แม้ว่าสิ่งปลูกสร้างเหล่านั้นจะถูกสร้างไปแล้ว แต่ในสายตาของไทยและกฎหมายโลก มันก็เป็นเพียงแค่ขยะคอนกรีตกลางทะเล ที่ไม่มีความหมายใดๆในทางความมั่นคง และเราไม่มีวันยอมให้ขยะเหล่านั้นมาบดบังอำนาจอธิปไตยของเราอย่างแน่นอน บทเรียนราคาแพงจากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้สอนให้โลกเห็นชัดเจนว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการตะโกนท้าทายหรือการสร้างภาพลวงตา แต่เกิดจากความมั่นคงจากภายใน และการยืนหยัดอยู่บนความถูกต้อง วันนี้หน้ากากของผู้ที่พยายามยั่วยุไทยได้ถูกกระชากออกจนหมดสิ้น เผยให้เห็นเนื้อแท้ของความอ่อนแอที่ซ่อนอยู่ภายใน ทั้งระบบเศรษฐกิจที่กำลังพังทลาย และการสิ้นคิดถึงขั้นต้องขายแผ่นดินกินเพื่อความอยู่รอด ซึ่งเป็นจุดจบที่น่าสมเพชของผู้ที่คิดเป็นศัตรูกับเรา ในอนาคตอันใกล้นี้ หากเพื่อนบ้านยังไม่หยุดพฤติกรรมแกว่งเท้าหาเสี้ยน
และยังคงดันทุรังเล่นเกมการเมืองสกปรกต่อไป
ผมกล้าฟันธงเลยว่า พวกเขาจะต้องเผชิญกับหายนะทางเศรษฐกิจและสังคม ที่รุนแรงยิ่งกว่าเสียงปืนเจ็ดนัดนั้นหลายเท่าตัว และอาจถึงคราวอวสานของระบอบที่กดขี่ประชาชนมาอย่างยาวนาน เมื่อถึงเวลานั้น แม้แต่เกาะที่เหลืออยู่ ก็อาจจะไม่พอให้ขายเพื่อใช้หนี้กรรม คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ เชื่อหรือไม่ว่าข่าวลือเรื่องการขายเกาะ เป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของวิกฤตที่เน่าเฟะกว่านั้น หรือนี่คือสัญญาณเตือนภัยครั้งสุดท้ายก่อนที่ระบบของฮุนเซนจะล่มสลาย ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาระบายความในใจ และแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เต็มที่เลยครับ ทุกความเห็นของท่านมีค่าเสมอ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงในแบบเจาะลึกที่หาดูที่ไหนไม่ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ แล้วเรามาเกาะติดสถานการณ์ไปพร้อมกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ